เด็กผู้ชายที่ถูกทิ้งคนนั้นโตขึ้น เขารู้ตัวว่าเขามีอะไรที่แตกต่างไม่สมบูรณ์เหมือนใคร เขาจึงใฝ่ฝันว่าสักวัน เขาจะได้อยู่บนสวรรค์ชั้นสูงๆในเมืองเทวดานี่เหมือนใครๆ <laughs> แต่เท่าที่เขาทำได้ คือห้องเช่าในตึกเก่าๆที่แสงแดดส่องไม่ถึง เขาได้แต่บอกตัวเองว่าสักวัน สักวัน
ขอขัดอะไรหน่อยได้ไหม
อะไร
ผมว่าผมชอบห้องเช่าในตึกเก่าๆที่แสงแดดส่องไม่ถึงนั่นนะ มันมีเสน่ห์ดีอะ ไม่รู้ดิ เด็กคนนั้นอาจไม่รู้ตัวว่าเขาได้สร้างสวรรค์ของเขาแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถครอบครองสวรรค์ชั้นสูงๆในเมืองเทวดานี้ได้สักหน่อย
ไม่มีใครพอใจกับห้องเช่าที่เราไม่ได้ครอบครองหรอกนาย วันแล้ววันเล่าเราก็วิ่งล่าความฝัน แต่ก็เหมือนซีซิฟุตที่เข็นหินขึ้นภูเขา แต่หินนั่นก็กลิ้งลงมาทับตัวเราเองจนเราชาชิน ไม่ได้มีเวลาฉุกคิดถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างมนุษย์กับเทวดา เด็กผู้ชายคนนั้นก็เหมือนกัน เขามีคนรัก แต่เขาก็ยังไล่ตามความฝันในเมืองเทวดานี่ จนหลงลืม ละเลย ให้คุณค่ากับคนที่อยู่ข้างๆตัวเรา จนกระทั่ง เราสูญเสียสิ่งที่มีค่านั้นไป แต่เขายังเชื่อในนิทาน เขายังหวังว่าเรื่องราวจะจบอย่าง happy ending
โดยมีเทวดามาให้พรวิเศษ
ใช่ แล้วก็มีเทวดามาให้พรวิเศษ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นเลย
ชีวิตไม่มีอะไรง่าย แม้แต่ในนิทาน
แม้แต่ในนิทาน